สวัสดีค่ะ การท่องเที่ยวของคุณยายกับหลานยังไม่จบนะคะ ตอนนี้เขาก็พา คุณยายมาเที่ยวที่ London Court ค่ะ ทุกครั้งที่ป้าทุนดีมาที่นี่นะคะ ก็จะมาเดินเที่ยวแถวนี้ค่ะ มาช้อปปิ้ง มาหาของอร่อยๆรับประทานกันนะคะ แต่วันนี้ อารมณ์ที่จะช้อปปิ้งเนี่ยป้าไม่มีแล้วนะคะ หลานก็พามาตรงนี้ค่ะ ชี้ชวนให้ป้าทุนดีดูอะไรอะไรซึ่ง เขาลืมไปแล้วว่าเมื่อตอนเด็กๆป้าทุนดีเป็นคนชี้ชวนให้เขาได้ดูนะคะ ตอนนี้ผลัดกันเขาก็ชี้ชวนให้ป้าทุนดีดูค่ะ ทุกที่ที่ป้าทุนดีไปยืนเนี่ยเป็นการทวนความทรงจำค่ะ ว่าเมื่อหลายสิบปีก่อนป้าก็มายืนตรงนี้นะ แล้วก็มายืนทุกปีทุกปี แต่บางปีก็ไม่ได้ถ่ายรูปไว้ค่ะ แล้วก็จบลงที่เขาพาป้าทุนดีไปทานซูชิเทรนน่ะ เมืองไทยก็จะเรียกว่าซูชิ สายพานน่ะนะคะ เมืองไทยมีมานานนานแล้วอ่ะ ป้าว่ากว่า 20 ปีละ เพราะป้าเคยไปทานที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ วันนี้เขาก็พาป้ามาค่ะ และ ป้าจำได้ว่าเมื่อสมัยเขาเด็กๆเนี่ยเราไปทานกันบ่อยๆ แต่ไม่ใช่ที่ร้านใน
Up to you. Play. What do you want, you can get it.
London Court นะคะอยู่ในเมือง Perth อีกส่วนหนึ่งอะค่ะ เขา4 ขวบ 5 ขวบอะค่ะ ซูชิเนี่ย ราคาจะระบุด้วยสีของจาน เมื่อเขาทานเสร็จเด็กๆก็จะสนุกสนานค่ะ แยกสีของจานแล้วก็คำนวณออกมาว่าจะต้องจ่ายเท่าไหร่นะคะ เป็นความสนุกสนานของเด็กๆอะค่ะ เขาก็ ใช้สมองในการคิดคำนวณอยู่ตลอดนะคะ วันนี้เขาก็จดจดจ้องจ้องโดยการที่จะเอาใจคุณยายอะว่าคุณยายจะทานอะไรเขาจะคอยหยิบให้อะ คุณยายก็บอกกับเขาว่า อะไรก็ได้ที่เขาต้องการอะหยิบมาเลยไม่ต้องถามคุณยายค่ะ เราไปทานกัน2 คนก็ทานแค่10 กว่าจานน่ะนะคะ พอทานเสร็จเขาก็ยังใช้ ความเคยชินนะคะ ก็คำนวณออกมาเลยว่าเป็นเงินเท่าไหร่นะคะ เป็นการแข่งขันกับกันระหว่างพี่สาวกับน้องชายตั้งแต่สมัยเด็กๆว่าใครจะคำนวณถูกนะคะ ป้าก็มีความสุขนะกับการได้อยู่กับหลาน แล้วก็ได้มีประสบการณ์ ร่วมกันนะคะในหลายๆแง่มุมนะ เมื่อก่อนก่อนนี้ป้ามาดูแลเขาแต่ตอนนี้เขาดูแลป้าทุนดีค่ะ พอทานเสร็จ นะคะ เหมือนเดิมค่ะก็เรียงจานแล้วก็เรียกพนักงานมาคิดเงิน ป้าสังเกตว่าเรามาเช้าเกินไปวันนี้ร้านไม่คึกคักเท่าที่ควรนะคะ มีพื้นที่มีโต๊ะว่างอยู่เยอะเลยอ่ะมีคุณยายกับหลานเนี่ยที่นั่งทานกันอยู่ สนุกอยู่สองคนน่ะนะคะ จากนั้น ป้าลืมเล่าให้ฟังว่าเขา รีรีรอรออยู่ที่หน้าร้านเกมส์ จนกระทั่งป้าต้องเอ่ยปากว่าอยากได้อะไรไหมล่ะ ถ้าอยากได้ก็ไปเรียกเอาเลยคุณยายยินดีจะซื้อให้ เขามีมารยาทนะคะ เขาเกรงใจอะค่ะ ก็ไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่จนป้าทุนดีเปิดไฟเขียวอะเขาจึงไปหยิบ เกมส์มา1ชิ้น นะป้าทุนดีก็มอบให้เป็นรางวัล
For your mom.
ของการท่องเที่ยวในวันนี้ ความสุขระหว่างป้าทุนดีกับหลานนะคะ คงมีอีกหลายตอนถ้าไม่ เบื่อกันซะก่อนก็ติดตามช่อง
It's okay ทะเล
ป้าทุนดีมีเรื่องเยอะนะคะกดไลค์แชร์ติดตามกระดิ่งให้กับป้าด้วยค่ะ